สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด กลับสู่ช่วงที่2ครับมาถึงมหาเทพ DL นะครับ
โอ้โห นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยมัน
ครับ
พิเศษออฟพิเศษ
เสร็จ
เนื่องจากว่าหมอต้องเข้าใจว่า
ดูยังไงก็แรมสี่แล้วมันยังไงจะหนุ่มโลโก้ไม่เหมือนอินเดียหรือเปล่า
อ่ะ บอกอินเดีย อินเดียมา อินเดียมาทิ้ง300-400คันตู้หนึ่ง
อินเดียมาแรง
อินเดียมาแรง
ยังไงครับจะหนุ่ม
ต้องบอกก่อนว่าแรม4เนี่ยนะครับ DL 200เนี่ย ผลิตน้อยมาก คือมันเป็นช่วงยุคสุดท้ายของอินโนเซนติ
ซึ่งผลิตในอิตาลีแล้วก็ย้ายฐานการผลิตทั้งหมดไปอินเดีย
ก่อน ตัวนี้คือแบบว่าผลิตออกมาได้นิดหน่อยแล้วเจ๊ง อิตาลีเจ๊ง
อ๋อ
เจ๋ง
แล้วถึงต้องกวาดทั้งหมด ไปอินเดีย
อินเดียถึงที่อินเดีย ลายผลิตก็เลย
ใช
นิดเดีย่ว
ก็เลยเป็น DL 200
อินเดียไม่มีทีวี
อินเดียมีใช่
ไม่มีทีวี 175
ไม่มีแรม 3
ไม่มีแรมสาม
เป็นแรมสี่เลย
ใช่ครับถ้าเป็น 200 นี่อินเดียก็มี ก็คือจะเป็นชื่อ ซิล200
อ๋อซีล
การันพิส200 นะครับ
อ่า
แต่ตัวที่เป็นอิตาลีเนี่ยก็คือเป็น
อินโดเซติ
อินโนเซนติเป็นต้องเป็น DL 200 นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ DL 200 ก็คือต้องมีหยดหมึก
นี่ไอ้ข้างหน้านี่ด้วยป่ะจ๊ะหนุ่มนี่คือ
โลโก้ครับ
เอาโลโก้นี่ครับ DL 200 DL แล้วไอเนี้ย
โลโก้เป็นตัว หยดหมึก ก็คือทุกคนบอกเป็นตัว J แต่จริงๆ มันเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ มันเป็นตัว I
อ๋อป๋าครับผมสงสัยอย่างไอ้สติกเกอร์หยดน้ำหมึกอะไรเนี่ยมันกะโหลกกะลาปลากระป๋องสติกเกอร์อย่างเงี้ยแล้วทำไมอ่ะทำไมแรมสี่แม้กระทั่งในลูกของป๋าก็มี
ถ้าแรมสี่แรมสี่ทุกคันจะต้องมีสติกเกอร์ตรงนี้
มันคืออะไรครับ
นะครับ ในตระกูลของ DL นะครับ
หลังจากที่เราเห็นไอตัว I ใช่ไหมครับอิตาลีไปแล้วตรงนี้แล้วก็200
ใช่
DL แล้วไอเนี่ยป๋าประวัติอะไรกับมัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเนี่ย
เดิมโรงงานเป็นสติกเกอร์
เดิมโรงงานเป็นสติกเกอร์มาแต่ประเทศไทยตอนนั้นไม่มีสติกเกอร์
ปีไหน
ไม่รู้จักคำสติกเกอร์ปี2517 16 10อะไรเนี่ยมัน
โอ้
โอ้โห
ไม่มี
ไม่มีสติกเกอร์
เพราะผมอาชีพทำป้ายเนี่ยสติกเกอร์ไม่มี
ครับผม
ต้องวาดกันอย่างเดียว
วาดอย่างเดียว
โอ้โห
วาดอย่างเดียวหรือไม่ก็ทำให้คมหน่อยก็คือต้องใช้กระดาษกาว
แล้วป๋ามารู้ได้ไงอะครับ
ตัด ตัด
ว่าสติกเกอร์มัน
ผมไม่รู้คือสติกเกอร์ผมคิดว่ามันเป็นสีอะไรของมัน
โอ้นี่เป็นสี
แล้วไอ้รถที่ผมขี่อยู่นะมันถลอก เส้นดำเนี่ยฝากระโปรงมันถลอก
ตอนนั้นป๋าขี่เป็น DL 150
เดียใช่
อ๋อ
แล้วมันถลอกแล้วมัน ปริออกมาเปิดออกมาผมก็เอามีดตัดแล้วก็เอากระดาษกาวปาดแล้วสีทา
เปิดออกมา อ๋อ
อืม
ผมไม่รู้ว่ามันใช้สีอะไรผมไม่คิดว่าเป็นสติกเกอร์
ตอนนั้นประเทศไทยยังไม่มีคำว่าสติกเกอร์
ไม่มี สติกเกอร์
อืม
นะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเทคโนโลยี เขาคิดสติ๊กเกอร์มาก่อนเราใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วสติกเกอร์อาจจะมีเข้ามาประเทศไทยแล้วก็ได้
แต่ยังไม่บูมมาก
แต่ผมเนี่ย
ไม่มีใครรู้จัก
อาชีพทำป้ายจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่รู้จัก
น่าจะรู้อ่ะน่าจะรู้ก่อนไงอาชีพทำป้าย
น่าจะรู้ใช่แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือสติกเกอร์
อ๋อ
แสดงว่าการทำป้ายสมัยก่อนยังใช้การเขียน
วาดรูปวาดรูป
เขียน
เปียกโปสเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ
คือ สมัยผมเขียนเนี่ยผมจะเขียนโลโก้
ครับ
ต่างๆรถน้ำมันสามทหารคาวเทคเอสโซ
นี่สามทหารอ่ะฮะ
โอ้โหใช้มือวาดหมด
ผมเขียน วาดหมด
โอ้โห
อ๋อ
วาดหมดจะลดน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ เขียนแท้งน้ำมันใหญ่ๆสูงๆ
อ๋อ
ครับ
ผมจะปีนขึ้นไปสูง
ตาม ไอ้
อืม
ไทยออยล์โรงกลั่นที่ชลบุรี
ถูกต้องถูกต้องสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีแท้งมั่งผมก็ไปเขียน
นะป่านะ ไปเขียนโลโก้บอกบริษัทไหน
ใช่ ใช่
แต่หนุ่มอยากรู้อ่ะที่ป๋าเคยเล่าให้ฟังว่าแบบสมัยก่อนป๋าขี่ในลูกเนี้ยเจ้าตัวเนี้ย
DL 150 กับ 200
เดียว 150 เออ
detail มันเป็นยังไง
แล้วป๋าบอกว่าป๋าไปขี่แข่งกับเพื่อนที่
คือคันนี้นะที่ผมรู้ว่าเป็นคันนี้เพราะว่า
ครับ
เพื่อน คนเหนือเนี่ยเขาซื้อไปที่จังหวัดลำปางแต่ทะเบียนเป็นชลบุรี
ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนรถชลบุรี
ต้อง
ซื้อไปลำปาง
แล้วเพื่อนคืออ้วนอินดี้เขาซื้อไป
อ๋อครับ
อืม
เป็นรถชลบุรีแล้วชลบุรีตอนช่วงนั้นมันก็คือ
ครับ มีคันเดียว
มีคันเดียวแล้วรถดี
ที่มันเล่นแข่งกับเราอยู่
ถูกต้องแข่งแล้วสู้เขาไม่ได้ ว่ามันแรงรถมันเหมือนกัน
อ๋อ แรงจัง
ของเรา 150 รถเหมือนกันอ่ะ
เพียงแต่คนละสี
อ่า
อ๋อมันเป็น200นี่หว่า
อ๋อ
อืม
นี่คือที่มาที่ไป
สมัยก่อนที่มัน สมัยก่อนจะแข่งกันตลอด สี่แยกบึง ใครถึงหนองมนก่อนที่หนึ่ง
ครับ
อ่า
ที่สองที่สามกินฟรี
โอ้โห
ที่โลก็คือเลี้ยง
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์
ต้องขอ
การจะเจอ DL นี่มันยากมาก
เจอ DL แท้ๆเนี่ยโอ้โหมันโคตรยาก
น้อยน้อย
แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ที่ปากทุ่งเลยเนี่ย
อืม
คือจริงๆคันนี้ก็คือ เพื่อนอินดี้
อ่ะ
อ้วน
อ้วน
โอเค
อ้วน
อินดี้
พี่อ้วน
เราขายมาให้
ครับ
รถทะเบียนชลบุรี
อืม
กลับมาสู่บ้านเกิด
เราก็เลยเอาละทีนี้เราก็ครบ3ซีรีส์แล้ว
อื
ครับ TV
ม
SX DL
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
แล้วทีนี้ ได้อ้น
อ้นทีวี
โอนทีวีโอนโอดี้เชียงใหม่
ทีวี ป๋าผมให้ป๋าคันหนึ่งทีวี200เอาได้ทีวี200ก็ครบแล้ว
ครับ
สองชุด
สองชุดละ
อ๋อผมเข้าใจละ
ทีนี้ก็ขาด SX คันหนึ่งไอ้
มีสองชุด
ดุยอังศิลา
ครับ
ป๋าผมให้ป๋า
โอ้โห
โอ้แสดงว่าป๋ามีซีรีส์นี้ไม่ได้ชุดเดียวมีสองชุด
สองชุด
อย่างละสองคัน
อย่างละสองคัน
แล้วเร็วๆนี้ว่าดีดี้ให้มา ก็ครบเลยเป็นอย่างละสองคัน
โอ้โห
ผมคือจริงๆท่านผู้ชมนะผมไม่ใช่ว่าโอเวอร์อะไรหรอกครับเพียงแต่เพื่อนๆน่ะ
อ่า
น้องๆเนี่ยเขาถือว่าผมเนี่ยเป็นคนรักรถ
เขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจว่าถ้ารถอยู่ที่ป่าเนี่ย
มันจะไม่ขาย
ยังไงทุกคนเดินมาดูได้ทุกคนมาดู
ใครจะให้ราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ขาย ก็ขายไม่ได้
ผม เห็นคันนี้คันแรกงานแลมเบต้าที่ชะอำ
ครับ
ป๋าขับไปกับพี่อ้วน พัทยา พี่อ้วนขับ2ทีวีป๋าขับคันนี้ ผมนั่งซ่อมรถอยู่กับพื้น เข้ามาไหว้ป๋าครั้งแรกเลยนะ ป๋าบอกโอ๊ยไม่ต้องกลัวรถเยอะแยะ5 ปีผ่านไปผมยังไม่เจอเลยครับ
นี่คือประวัติ
ป๋าจำไม่ได้ ผมขับ2ทีวีไปเปลี่ยนยางอยู่น้ำมอยืนอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะ อ๋อน้ำมอลิสมอลิสลากุต้าน้ำมอ
น้ำมอยืนข้างหลัง ให้ยืมที่เปลี่ยนยาง
อ่าฮะ
เล่นใหม่ๆเขาว่าดีเราก็ซื้อ
โอ้ DL 200เนี่ยสมรรถภาพเนี่ย ผมว่ามันสุดยอด
โอ้โหเหลือกิน
แล้วคันนี้ผมไป เชียงใหม่ ก็ไปมา
สบายสบาย
ขี่ไปเชียงใหม่
ครับเชียงใหม่ไป ชะอำ
ชะอำ
แล้วก็ไปเขาใหญ่เร็วๆนี้เขาใหญ่
ครับ
อืม
งาน
ลามันซ่า
แรมบันซ่า
แล้วมันซ่าคันนี้นะครับ
นี่แหละครับ และขี่ขึ้นเขาใหญ่เนี่ย 70 กว่ากิโล
โอ้สบายสบาย ซีซีเหลือเฟือ
ขำๆ
โอ้ขี่ใหม่ๆก็รู้สึกมันจักจี้ก้น
โอ้โหดูระบบเบรกระบบอะไรก็เป็นแบบ
มันมีอาการสั่น ใช่ครับผม
มีระบายใช่ป่ะครับ
อันนี้เป็นดุมดิสหมดแล้วครับ
ระบาย
อ่าฮะ
ดุมดิสครับ
เป็นดุมดิสครับ
โอ้โหเฟี้ยวมาก
แล้วก็บอกดุมดิสเนี่ยมันไม่เหมือนกันคือ DL 200เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
กับทีวีอะ
ครับ
ครับผม
ดุมดิสเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันตรงไหน อาจารย์หนุ่มก็คงจะรู้มั้ง เออ
อ่าขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงก่อนไปเบรกสาม
เอา หาตรงไหน
เอาแล้วเอาป่าอธิบายดีกว่า
ตรงนี้มันมีหลอก อยู่อันหนึ่งตรงที่มันไม่โผล่มา เดี๋ยว
ช่องรังผึ้งเหรอครับป่า
ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวจะเสียเวลา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่เหมือนกันดุมดิสมันมีกันมันเป็นน็อตหลอก
อ๋อ
น็อตหลอก
โอเค
น็อตหลอกถ้าใครซื้อ
อ๋อ
DL ถ้าใครซื้อ DL ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งตรงดุมดิสเนี่ยถ้าใครซื้อฝั่งนี้มั้งฮะอีกฝั่ง ถ้าใครซื้อเนี่ยซื้อแล้วให้ดูพิสูจน์
ว่าดุมแท้ดุมปลอม
ตัวนี้ตัวไหน ตัวนี้เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยว
ตัวไหนวะ
ชัดเจนกันไปหน่อยเลยครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์รายละเอียดกันนะครับระหว่าง
หลอกมันมีหลอกอยู่อันหนึ่งนี่ยังไม่หลอก
อ๋อ
หลอกเราไปดูตรงนั้นมันไม่เหมือนกัน
นี่เป็นภาพสองกูรูเจอกันแล้วครับ
มันมีหลอก
ไอ้มันคล้ายๆเป็นรูเติมจาระบีนะครับป่ะ
ใช่
เป็นรูเติมจาระบีซึ่งตัวเนี้ย
อืม
เหมือนมีครับแต่ไม่ได้เจาะให้ทะลุ
อืม
เป็นตุ่มเฉยๆ
ตัวเฉย
ตอนหล่อบล็อกหล่อเนี่ยจะล็อกมาไอ้ตอนหล่อเนี่ยจะหล่อเป็นตันมาทุกลูก
ครับ
แต่ทีวีกับ SX เนี่ยจะเจาะทะลุ
ใช่
อ่า
แล้วก็ใส่หัวปิดไว้
ใช่
เติมจาระบีแต่อันเนี้ยไม่มีหัวปิด
ใช่
แล้วรูก็ต้องบุ๋มลงไปเฉยๆ
เฉยๆถูกต้องเพราะว่าดูง่ายถ้าใครว่าจะไม่ใช่ DL 200 แท้เนี่ย
ครับ
มาดูดุมดิส
ดูดุมดิสครับ
จะหนุ่ม ได้รู้กันไปแล้ว
เดี๋ยวมีรายละเอียดรถอีกเรายังไม่ได้คุยเลย
ยังมีอะไร จริงไหมครับมีเดี๋ยวไปต่อช่วงหน้าได้ไหมจะหนุ่มเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่
ว่า ไอ้ DL 125 150 และ200เนี่ยมันต่างยังไง
ครับ จริงไหมครับ
โอ้โห
มีความรู้อีกใช่ไหม
อาจารย์หนุ่มมีข้อมูลเพียบ
มีความรู้อีก
เดี๋ยวไปชมช่วงหน้าว่าจะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ DL แล้วก็มันจะมีคันอื่นเอาด้วยไหมครับจันหนุ่ม
ก็เดี๋ยวเรา
ดูเวลากันอีกนิดนึงโอเคเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
รอ DL อ่ะใช่ครับผม
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด